ท่านที่เข้ามาเห็นคลิปนี้ถือว่าท่านเป็นผู้โชคดีที่เห็นพระพิมพ์แปลกและก็หาชมได้ยาก อีกพิมพ์ทรงหนึ่ง องค์พระก็จะมีขนาดใหญ่กว่าพระสมเด็จปกติทั่วไปถึง2 เท่า เส้นซุ้มองค์พระก็จะหนาใหญ่นะครับ ดูล่ำลึกนะครับทำให้องค์พระดูมีมิติ เส้นซุ้มก็จะคล้ายๆกับ ประตูโบสถ์นะครับ องค์พระก็เช่นเดียวกัน มีความคมชัด คล้ายๆกับพระประธานที่อยู่ในโบสถ์เช่นเดียวกันนะครับ ดู สวยงามเข้มขลังมีพุทธานุภาพ อานุภาพสูงนะครับ เนื้อพระเป็นเนื้อดินนะครับ ส่วนตัวผมวิเคราะห์ว่าน่าจะเป็นเนื้อดินนะครับ แต่ว่าจะมีการ โรยด้วยแร่เหล็กไหลนะครับ เห็นไหมครับ เวลาโดนแสงไฟก็จะเกิดประกายแวบๆให้เห็นนะครับ นี่คือแร่เหล็กไหล เวลาเอามือลูบดูก็จะสักๆนะครับ ส่วนที่เห็นเป็นเม็ด คล้ายๆกับสี แดงเลือดนกนะครับ แล้วก็ สีขาวขุ่นนะครับ ใสขุ่นน่าจะเป็น เม็ดพระธาตุนะครับ บางท่านก็จะบอกว่า เป็นแร่รัตนะ ก็ถือได้ว่าเป็นของศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่มีการฝังเอาไว้ที่ด้านหลังขององค์พระ ส่วนตัวแล้วผมว่าพระองค์นี้จะคล้ายๆกับพระแก้วมรกตนะครับ น่าจะมีการจำลองจาก พระแก้วมรกต เห็นไหมครับ พระกันขององค์พระก็จะยาวเกือบๆจะหลดไหลนะครับ เกศขององค์พระก็จะใหญ่เช่นเดียวกันจะหลดสุม ส่วนที่เห็นเป็น สี เขียวๆบางๆอ่อนๆนะครับ สีเขียวอ่อนที่มีการโรยอยู่ที่พื้นผิวขององค์พระ หลายๆท่านบอกว่าเป็น แร่ไข่มุกราตรีนะครับ เวลาดับไฟก็จะ เกิดประกายนะครับ ก็จะมีแสง สะท้อนขึ้นมานะครับ ให้เห็น เดี๋ยวผมจะดับไฟให้ดูนะครับ มาดูที่ การดับไฟนะครับ แล้วท่านจะเห็นว่าพระองค์นี้ จะมีแสงนะครับ